สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักของหมอเพณณินา และก็ที่เคารพของหมอเพณณินานะคะ คุณพ่อคุณแม่คะไม่ได้เจอกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ วันนี้หมอมาอัปเดตในเรื่องโรคหัดในเด็กนะคะ พอดีหมอเพิ่งเจอเคสค่ะคุณแม่นะคะ นั่นก็คือเป็นเคสเด็กผู้หญิงนะคะ อายุประมาณ แปดเก้า เดือนนะคะ มาหาหมอด้วยเรื่องไข้ไอน้ำมูกนะคะ แล้วก็มีอาการที่อ่อนเพลียทานได้น้อยนะคะ หลังจากที่เราตรวจเด็กไปแล้วนะคะ ก็พบว่าเด็กคนนี้นะคะมีภาวะที่เราเรียกว่าขาดน้ำอย่างมากนะคะ แล้วก็เริ่มมีอาการที่หายใจค่อนข้างเหนื่อยนิดหนึ่งนะคะ ในวันที่หมอตรวจเด็กนะคะ ก็พบว่ามีจุดเล็กๆขาวๆที่บริเวณกระพุ้งแก้มด้วยนะคะ ที่เราเรียกว่า Koplik spot เป็นจุดขาวๆนะคะ เพราะฉะนั้นในเด็กรายนี้เนี่ยการวินิจฉัยก็ไม่ได้ยากมากนะคะ เพราะเป็นเด็กเล็กๆที่ยังไม่ได้วัคซีนโรคหัดเลย เนื่องจากว่าก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะฉีดวัคซีนนะคะ เมื่อเราเจออยู่ลักษณะคือเด็กมีลักษณะของตาแดงนะคะ ไอนะคะ มีน้ำมูก แล้วก็มี Koplik spot คือจุดขาวๆที่บริเวณกระพุ้งแก้มของเด็กนะคะ เล็กๆ สองสาม จุดนะคะ และเด็กมีภาวะที่เรียกว่าขาดน้ำนะคะ ก็ให้วินิจฉัยว่าเป็นโรคหัดนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะคุ้นเคยกับโรคหัดกันบ้างนะคะโรคหัดเป็นโรคที่เป็นยังเป็นมีอุบัติการสูงอยู่ในประเทศไทยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนนะคะ และอายุที่เราเจอบ่อยนะคะ ก็คืออายุ ศูนย์ถึงสี่ ปี ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งในสาม ของประชากรเด็กที่มาทั้งหมดนะคะ จาก สองสาม ปีที่ผ่านมามีรายงานของประเทศไทยเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนประมาณ แปดร้อย รายนะคะ และมีถึงขั้นที่เสียชีวิตอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่ารายนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะมีคำถามที่หลายๆคนถามว่าเราจะวินิจฉัยโรคนี้ได้อย่างไร นอกจากอาการและอาการแสดงแล้วเนี่ยเราสามารถเจาะเลือดเด็กนะคะ นั่นก็คือเราเรียกว่าอิมมูโนกลอบูลินหรือภูมิคุ้มกันต่อโรคหัด ซึ่งเราเรียกว่า measles ไอ จี เอ็ม นั่นเองนะคะ หรือเราอาจจะมีการเรียกว่าเพาะเชื้อนะคะไวรัสของบริเวณจมูกปากคอที่เป็นสารคัดหลั่งต่างๆ และจะมีเชื้อไวรัสอยู่ แต่วิธีแรกคือวิธีการเจาะเลือดน่าจะเป็นวิธีที่ทันสมัยและวิธีที่จะได้คำตอบได้เร็วรวดเร็วนะคะ ในการรักษาเด็กเหล่านี้เนี่ยเมื่อเด็กมาถึงที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะให้การรักษาตามอาการให้สารน้ำให้เกลือแร่นะคะ และสำคัญที่สุดก็คือการให้วิตามิน เอ สำหรับเด็กด้วยนะคะ ซึ่งวิตามิน เอ เนี่ยก็จะให้ประมาณ ห้าหมื่น ยูนิตนะคะ ถึงประมาณ หนึ่งแสน ยูนิตนะคะ ซึ่งแล้วแต่ว่าเด็กอายุเท่าไหร่ ถ้าเด็กน้อยๆก็ให้จำนวนน้อยๆนะคะ สำหรับภาวะแทรกซ้อนที่อยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่นั่นก็คือเหมือนเด็กคนนี้ก็คือมีภาวะขาดน้ำนะคะ และอาจจะมีภาวะที่ลงปอดได้ที่เราเรียกว่าปอดบวมหรือปอดอักเสบ เนื่องจากว่าเด็กกลุ่มนี้อาจจะมีอาการลามของเชื้อนะคะ บริเวณหูบริเวณตาบริเวณลำไส้ได้เด็กอาจจะมีท้องเสียได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้อาจจะมีภาวะที่ขึ้นสู่สมองได้ ถึงแม้ว่าเจอไม่บ่อยแต่ก็เจอได้แบบรุนแรงได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เนื่องจากว่าโรคหัดเนี่ยมันติดกันได้ง่าย เนื่องจากว่าเป็นเราเรียกว่าลักษณะที่เป็น airborne คือการที่ติดจาก ละอองอากาศเลยนะคะและมันฟุ้งกระจายได้เยอะทำให้มีภาวะที่เมื่อคนใดคนหนึ่งเป็นเนี่ยอาจจะติดต่อกับคนอื่นๆได้ง่ายนะคะข้อแนะนำของหมอก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะพาเด็กมารับวัคซีนนะคะตามกำหนดที่ควรจะได้รับเช่น เก้าถึงสิบสอง เดือนเป็นต้นนั่นเป็นครั้งแรกการฉีดวัคซีนเราอยากจะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะที่จะรีบพาเด็กมารับวัคซีนนะคะและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะเพื่อจะได้ดูว่าเด็กคนนั้นจะได้รับวัคซีนเข็มแรกเข็มที่สองเมื่อไหร่นะคะตามเวลาที่เหมาะสมและที่สำคัญคือการดูแลเด็กอย่างต่อเนื่องในช่วงที่เจ็บป่วยนะคะก็จะเป็นการที่เราป้องกันภาวะแทรกซ้อนในเด็กด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่รักคะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะที่จะดูแลเด็กน้อยกันเป็นอย่างดีนะคะเพื่อจะไม่ให้เขาป่วยและจะไม่ให้เกิดอาการรุนแรงได้นะคะหมอขอเป็นหนึ่งในกำลังใจนะคะและขอให้กำลังใจในการดูแลเด็กน้อยของเราด้วยทุกๆคนนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
แรกนะคะ